นี่ครับผมจะ ใส่ seed มั่วดูนะครับเผื่อจะเจอ diamond มา โอเคนะครับ ผมจะใส่ seed 7 8ตัวนะครับ ดูครับ ดูซิจะเจอไหมครับ แบบ seed มันโคตรเยอะนะนนท์
นะครับอยู่กับน้องเชนและกับพี่มิก Channel นะครับ
ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า
อาปาทีตูอาปีทูที
อาปีทีทูอาปีทีทู
มันจะเจอ diamond ไหม ไม่ไปเลยพี่
Open Chat โทร Open Chat
สติดวอหำดำหำดำ
อาจจะเจ
เฮ้ยเจอ
เจอเลวินครับท่านผู้ชม มันเป็นเหมือน นะ จะลองลงไปนะครับ อุ้ย เฮ้ยเจอหลุมด้วยเหรอครับท่านผู้ชม
ไปไปไปเม็ด